กินเหล้ากันที่นู่นอ่ะ
เอางี้เหรอ อ่าอ่าได้โอเคได้ได้
เออ อ้อมบอกว่า
อ่าร้องคอคอถ้าร้องคอคอแล้วจะร้องทำไมผมร้องคนเดียว ก็เคยสัญญานะครับแต่ร้องดีๆนะไม่ใช่ก็เคยสายันอะไรไม่ได้นะอย่าเล่นมุกนี่ไม่ได้ อ๋อตายแล้วอย่าไปตาย ไม่อะ สายันตายที่ไหนตายยอดรักนู่น อ้าวไม่ทราบว่า ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เออครับครับครับ
โลโล
เอาไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าพี่ก็ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้แล้วตอนนี้ ครับอ้าวคิดดู สกัดดาวรุ่งตัวเองอีกคิดดู ไม่ นี่จะแจ้งเกิดแล้วจะแจ้งดับ ไม่ดังไหมวะเนี่ยลองโหลดดู
โลโลโอเคครับ
โอ้ดังดังดัง อ๋อคุณสุทธิราช
หนึ่งสองสาม test ครับ
ครับ
โอ้ยยังครับพี่
เอาเขาจะร้องเพลงก็คือสัญญาครับ
อาทิตย์นี้ภาษาได้ไหมครับ
ก็นี่ไงก็คือสัญญานี่ไง
เราไป สัญญากันตอนไหนครับ
อย่าไปกำอย่ากำนี่ถนัดกำหัวนั่นเนี่ยอย่าไปกำเนี่ยมันจะหอนครับอย่ากำเนี่ยเดี๋ยวมือกำอีกแล้วเนี่ย
คนสุดท้ายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
คนต่อไปก็ได้
ยังไงเนาะยังไงเนาะ คนต่อเนาะ ครับไม่มีแล้วครับเปิดกันฝั่งนี้ก็ก็ไม่สำคัญอ่าไม่อันศาสนีนี่พลพลแล้วนี่ตอนนี้ โอเคเอานี้ก็ได้โอเค
พลพลครับ
ครับนั่งให้ดีนะครับระวังตกนะครับตกทางนี้ไม่ตกทางนี้ไม่เท่าไหร่ทางนู้นอันตราย
แม้ไม่ใช่คนโปรด ยังคง เขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้ ที่ฉัน
ลดน้อยลงได้เลยสักวัน
ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้
มีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร
เธอก็คือเธอเสมอไป แค่เพียง แม้เพียงเสี้ยวใจ
แต่คนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยิน สักคำเบาๆ
ให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี
มีคอรัสด้วย ไม่ธรรมดา ขอเพียงเธอไม่ลืม
ว่าใครอยู่ตรงนี้
มีสักคำ
ว่าคิดถึงกัน ไม่เคยทำให้
พอให้คนอย่างฉัน
ฝันดีกว่าคืนใด
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป แต่เพื่อเธอพอมีเหลือไหม ให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี
ให้ฉันได้หรือเปล่า
คนดี
ขอบคุณครับ